สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องเปรี้ยว Channel อีกแล้วเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแน่คะสบายดีบ่หวังว่าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนคงจะสบายดีเนาะค่ะ ข่าวสารบ้านเมืองทุกวันนี้ก็ วุ่นวายแน่เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ ดูแลสุขภาพเนาะค่ะเนาะเปรี้ยวเองเปรี้ยวก็ หยุด เบิ่งข่าวสารนะคะไปช่วงนึงเพราะว่าแฮงเบิ่งแฮงปวดหัวนะคะเครียดนะคะก็เลยต้องหยุดเราต้องดูแลสุขภาพเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันมื้อนี้ก็อากาศดีเนาะค่ะเนาะแดดก็ออกก็ แสงก็สว่างแน่ค่ะ <laughs> มันทันได้เคยชินกับอากาศร้อนเนาะค่ะก็ ร่างกายก็เป็นเมื่อยๆล้าๆแน่เปรี้ยวนะจะชอบเป็นภูมิแพ้เลยค่ะแฮง ช่วงแดดออกสิต้นไม้ต้นไรก็กำลังจะโป่งงอกออกมา เวลาผลัดเปลี่ยนฤดูนะคะจะเป็นภูมิแพ้คนอยู่เมืองนอกเป็นหลายค่ะเขาเอิ้นว่า pollen allergy แพ้พวกเกสรดอกไม้แพ้พวกต้นหญ้าต้นอหย่างที่อยู่ในป่าเวลาลมพัดมา ก็เป็นละอองเป็นฝุ่นจังซี่นะคะคนจะเป็นหลายเขาก็จะใส่อันอหย่างนะยาพ่นจมูกจังซี่นะคะบางคนก็ใส่ยาหยอดตานะคะเปรี้ยวใส่มาเป็นสิบปีค่ะ ตอนนี้ก็บ่ทันได้ใส่นะคะเพราะว่าพยายามแบบ บ่ใส่ยานะคะพยายามบำบัดด้วยตัวเองสินะคะแล้วก็ออกกำลังกาย ก็ช่วยได้นิดนึงนะคะ ก่อนที่เปียวจะเล่าเรื่องเนาะค่ะเดี๋ยวเปียวก็ต้องกราบขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เปียวเสมอมาเปียวขอขอบพระคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้เปียวแน่เด้อจ้านั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเปียวก็จะมาเล่าต่อเนาะค่ะว่าหลังจากที่เปียวซื้อบ้านเนาะค่ะพี่น้องพอเปียวซื้อบ้านเสร็จแล้วเนาะค่ะเปียวหลังจากที่เปียวเฮ็ดงานหลายเปียว เปียวพยายามหาเงินเพื่อที่จะให้ได้เงิน ขึ้นสูงนะคะในบัญชี เงินเพื่อที่จะให้ให้ statement ขึ้นสูงเปียวก็เฮ็ดงานแบบเฮ็ดงานเยอะนะคะว่าตรงๆวันหยุดเปียวก็เฮ็ดแล้วก็ คือเปียวอยาก อยากได้บ้านนะคะความฝันของเจ้าของพอซื้อบ้านเสร็จแล้วเปียวป่วยได้ค่ะพี่น้องตอนนั้นเปียวมารู้ตัวว่าตัวเองป่วยนั่นคือ เปียวรู้สึกเปลี่ยนไปค่ะเปียวบ่รู้ด้วยซ้ำแต่แฟนเป็นคนสังเกต แฟนบอกว่าที่รักเธอเปลี่ยนไปหลายเด้เธอเป็นคนอ่อนไหวง่ายแล้วแบบว่า เว้าอีหยังน้อยนึงก็เครียดแล้วก็ไห้เปียวไห้พร้อมแหมพี่น้อง เที่ยนึงเปียวเครียดให้แฟนน่ะค่ะเปียวถือเกิบย่างออกจากบ้าน ไปขังเจ้าของอยู่ร้านบ่อยากอยู่ใกล้แฟนแฟนก็งงเอ๊ะแฟนเป็นหยังเพิ่นก็ไปตามเปรี้ยวกลับได้สองทุ่มสามทุ่มเปรี้ยวก็ไปขังเจ้าของอยู่ร้านเปรี้ยวหนหวยเปรี้ยวเหนื่อยง่ายแล้วเปรี้ยวบ่อยากได้ยินเสียงคนเว้าหลายๆแล้วผู้ใดมาบ้านสิเปรี้ยวแบบ คือเปรี้ยวหงุดหงิดน่ะแหมค่ะเปรี้ยวเป็นแบบแปลกๆไปว่าเฮ้ยมันเป็นหยัง เราเฮ็ดงานเปรี้ยวก็วูบน่ะแหมค่ะเหมือนมันบ่ได้สติขาดวืบไปจังซี่น่ะค่ะเปรี้ยวว่าเอ๊ะมันเป็นหยังเปรี้ยวก็วูบบ่อยเนาะค่ะ แล้วก็ นั่งเฮ็ดสวนผักอยู่จังซี่น่ะเปรี้ยวร้อนออกแสบออกร้อนโตแฮงแล้วเปรี้ยวก็ อ่าเหนื่อยแฮงแล้วเปรี้ยวก็ อาเจียนแล้วเปรี้ยวก็ เป็นอ่าบอกบ่ถูกน่ะค่ะแล้วก็น้ำหนักเปรี้ยวโตเปรี้ยวลงไวหกกิโลพี่น้องเปรี้ยวว่าป๊าดน้ำหนักเปรี้ยวคือลงไวผิดปกติแท้แรกน่ะคิดว่า ปกติแล้วน้ำหนักเปรี้ยวจะลงๆขึ้นๆอยู่ประมาณ สามถึงสี่ กิโลหรือห้ากิโลมันเป็นเรื่องปกตินะคะแล้วบ่คิดว่า มันจะไวขนาดนี้ภายในอาทิตย์เดียวลงวืบวืบวืบแล้วก็ มือก็สั่นบ่มีแฮงปั่นจักรยานก็บ่มีแฮงจากที่เป็นคนชอบปั่นจักรยานนะคะ แล้วก็เมื่อยไวแล้วใจก็สั่นเวลานอนอยู่คือจั่ง อันหัวใจเฮาเฮาแล่นจั่งซี้น่ะแหมค่ะสิแบบเต้นไวผิดปกติเปรี้ยวก็เอ๊ะมันเป็นหยัง แฟนก็เลยโทรไปหาหมอบัดนี้ไปตรวจคลินิกค่ะก็ยอมจ่ายแพงแหน่ประมาณ สองพันห้าร้อย โครเนอร์เนาะค่ะเนาะ คืออยากได้เวลาด่วนนะคะ พอไปตรวจสุขภาพ เอ่อ คุณหมอก็เลยส่งข้อความมาบอกภายในหนึ่งชั่วโมงบอกว่าเปรี้ยวฉันคิดว่าเธอมีปัญหาไทรอยด์นะเดี๋ยวจั่งใดเธอมาอีกครั้งหนึ่งเพิ่นว่านะเพิ่นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ส่งเปรี้ยวไป ไปตรวจซ้ำนะคะเปรี้ยวก็ไปตรวจไปอิหยังเพิ่นว่าเป็นไทรอยด์แน่นอนแล้วก็ เพิ่นก็ให้เปรี้ยวอ่ะ ไป ไปติดต่อหมอคนนึงนะคะคือคือโรงพยาบาลโรงพยาบาลกับอ่าคลินิกจะต่างกันนะคะคือ อ่าคลินิกจะไวกว่าแน่หน่อยนึงแล้วก็ค่อนข้างแพงแต่ก็ อ่า เห็นผลไวนะคะเปรี้ยวก็เลยยอมจ่ายแล้วบัดนี้ก็ ก็เลยได้ติดต่อกับหมอหมอหมอโรงพยาบาลนะคะและเฉพาะทางเฉพาะโรคไทรอยด์นะคะคุณหมอก็เลยแนะนำว่าเปรี้ยวเป็นไทรอยด์ นะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็พบหมอเนาะคะหมอก็เลยบอกว่าให้เปรี้ยวนะกินยาปรับสมดุล ยาปรับสมดุลอ่าคือไทรอยด์ที่เปรี้ยวเป็นนะคะจะเป็นไทรอยด์แบบว่าเป็นพิษรุนแรงนะคะเราแบบเขาทำงานไว้เยอะจนเกินไปเราแบบหมอบอกว่าเปรี้ยวป่วยมาหลายปี เพราะว่าอาการมันรุนแรงแฮงนะคะจนคุณหมอน่ะบอกแฟนเปรี้ยวว่าให้จับชีพจรเปรี้ยวแล้วก็ให้ฟัง ถ้าชีพจรมันเยอะเกินขึ้นไปให้เปรี้ยว ติดต่อติดต่อหมอหรือว่าเรียกรถพยาบาลด่วนนะจ๊ะจั่งซี้นะคะย้านเปรี้ยวช็อกตอนกลางคืนจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็กินยาพี่น้องเปรี้ยวกินยาหลายเม็ดมากอะค่ะแล้วแบบ กว่ามันจะปรับ ไทรอยด์เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเปียวบ่เคยป่วยแบบนี้จักเที่ยนะแม่ค่ะบ่มีแฮงแล้วเปียวก็ย้านเด้อพี่น้องบ่ย้านเปียวเป็นอีหยังไป พ่อแม่สิเป็นจั่งใดน้อเปียวบ่เคยคิดว่าชีวิตเปียวจะถึงจุดนี้นะคะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เปียว ป่วยหนักมากแล้วเฮ็ดอีหยังบ่ไหวแล้วเปียวก็ บ่อยากแบบหยุดเฮ็ดงานนะคะงานเปียวเนาะค่ะเนาะเปียวก็เลย ไปเฮ็ดงานน้อยลงแต่เปียวก็ บ่กล้าบอกแม้กระทั่งลูกค้าแหมค่ะเบิ่งเปียวดู แต่เปียวก็เฮ็ดงานน้อยลงแล้วโชคดีช่วงนั้นเนาะค่ะเป็นช่วงหน้าร้อนคนเขาก็ semester หรือว่าพักผ่อนนะคะเปียวก็เลย เป็นช่วงที่เปียวเอา semester นะคะแล้วเปียวก็หยุดพักอยู่บ้านอาทิตย์นึงแล้วก็ดูแลเจ้าของสินะคะ แล้วก็ คือคนเป็นเจ้าของกิจการเฮาเฮาบ่มีคนจ่ายเงินให้นะคะเฮาต้องจ่ายเงินให้ตัวเองอะค่ะแล้วเปียวเฮ็ดงานเองคนเดียวตอนนั้นเนาะค่ะ เปียวก็ ต่อสู้หลายอย่างอะค่ะ ทั้งสุขภาพตัวเองทั้งความคิดทั้งอีหยังหลายอย่างทั้งเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอีหยังหลายอย่างเฮาเพิ่งซื้อบ้านใหม่แม่นบ่คะ รายจ่ายก็เพิ่มมากขึ้นเด้ค่ะบ่แม่นว่าเฮาซื้อบ้านเสร็จ ก็คือจบ ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายต้องมีนั่นมีนี่พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะค่ะเขาก็เอิ้นว่าทุกขลาภแล้วเขาก็เอิ้นว่าคนเฮาบ่มีผู้ใดรู้อนาคตล่วงหน้า นะคะว่าชีวิตเฮาสิเป็นจั่งใดสุขภาพเฮาสิเป็นจั่งใด เปรี้ยวน่ะใช้ชีวิตคล้ายๆว่าไปทำงานหนักเปรี้ยวหักโหมมาโดนและเปรี้ยวเป็นคนที่ดูแลตัวเอง บ่ค่อยถูกบ่ค่อยถูกต้องนะคะ บ่ค่อยพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ เป็นคนที่ขาดการดูแลสุขภาพที่ดีนะคะเว้าตรงๆเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะหลังจากนั้นมาพี่น้องฮู้บ่เปียวต่อสู้หลายอย่างกับสุขภาพตัวเอง เป็นสุขภาพที่แย่แล้วในวัยเด็กแล้วเราก็ยังต้องมาแบบ แพ้ยาแล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้านะคะพี่น้องโรคภัยรุมเร้าหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นไทรอยด์เป็นพิษเนาะค่ะเนาะแล้วบัดนี้ไทรอยด์ขึ้นตาเด้พี่น้องแล้วขึ้นตาเราจากที่เฮาหน้าตาเฮาแบบ พี่น้องเปรี้ยวเปลี่ยนไปหลายนะคะตาข้างนี้ตาข้างซ้ายเปรี้ยวเนาะค่ะ สวดออกมาแล้วก็ ลงมาพื้นนะคะแล้วข้างขวาก็ ดีดขึ้นไปถึงพี่แม่ค่ะแบบเป็นตาเคแบบนี้นะคะ แล้วพี่น้องคิดเบิ่งว่าเปียวต้องทนอยู่ในสภาพแบบนั้นนะคะแล้วเปียวแบบอยากอายแฮงแล้วก็แบบ เปียวย่างไปใดคนไทยเห็นก็ ทำไมเปรี้ยวผอมจังทำไมตาเปรี้ยวแปลกจังทำไมเปรี้ยว คือสุขภาพเขาก็แย่พอนะคะแล้วยังมีคนมาถ่วงเขา เอ่อเปรี้ยวจิตใจเปรี้ยวแบบ สุภาพสุขภาพจิตเปรี้ยวแย่นะคะแล้วยังแบบเป็นหลายนะคะแล้วคนไทยเนาะค่ะบอกเปรี้ยวว่า ถ้าเป็นโรคนี้นะไม่มีวันหายหรอกกินยาจนตลอดชีวิตนู่นแหละ บางคนก็บอกว่าบางคนน่ะเป็นมะเร็งเงินไทรอยด์ก็มีเด้อิหยังเว้าไปแบบ ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เฮ็ดให้เปียวรู้สึกแบบเปียวย้านเปียวตายก่อนที่เปียวจะได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่สิ่งหนึ่งที่เปียวห่วงนะคะ พ่อแม่เปียวสิอยู่จั่งใดถ้าเปียวตายไปเปียวบ่ได้ห่วงตัวเองนะคะเปียวห่วงแค่ว่า แฟนเปรียวเพิ่นก็มีบ้านเพิ่นมีพ่อแม่เพิ่นมีครอบครัวอยู่นี่เปรียวบ่ห่วงแฟนนะคะ สิ่งหนึ่งที่เปรียวห่วงเลย เปรียวห่วงพ่อกับแม่ค่ะถ้าขาด เปรียวไปคนหนึ่งสักคนหนึ่งพ่อกับแม่ไปสิกินอยู่จั่งใด นั่นแหละค่ะคือสิ่งหนึ่งที่เปรียวแบบ รู้สึกว่าเปรียวต้องเฮ็ดอีหยังแล้วกับตัวเอง พี่น้อง เปรียวนะต้องต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บไปต้องต่อสู้กับบริษัทตัวเองไปต้องต่อสู้กับเงินที่เปรียวไปกู้ธนาคารมาซื้อบ้าน เปรียวต้องต่อสู้หลากหลายอย่างพี่น้องสุขภาพจิตใจเปรียวแย่มากตอนนั้นเปรียวยอมรับเลยนะคะ เปรียวย้านที่สุดคือสิ่งหนึ่งค่ะพี่น้องเปรียวย้านเปรียวตาย เปรียวบ่เคยได้มีความสุขในชีวิตเลย เปรียวทุกข์มาตลอดชีวิตของเปรียวแล้ววันที่เปรียวกำลังจะเริ่มมีความสุขเปรียวมาป่วยป่วยหนักในต่างประเทศบ่แม่นเรื่องง่ายนะคะพี่น้อง ไปหาหมอกันยากหาอยู่หายากินกันยาก อยากกินอีหยัง เฮาก็ต้องลุกขึ้นมาเฮ็ดเองบ่ว่าเวลาที่เฮาเจ็บป่วยขนาดใดพี่น้อง สิ่งหนึ่งที่ทำให้เปรียวอยู่ได้มีกำลังใจพี่น้องคือแฟนค่ะแฟนเป็นคน support เปรียวทุกสิ่งทุกอย่าง ดูแลเปรียวปฏิบัติเปรียว บอกง่ายๆซะพี่น้องเวลาที่เฮาตกทุกข์ได้ยาก เฮาลำบากพี่น้องมันจะมี สิ่งหนึ่งที่เฮ็ดให้เฮาเห็นใจคนพี่น้อง เห็นว่าผู้ใดอยู่ข้างเฮาเห็นว่าผู้ใด มีมีความเมตตาเห็นอกเห็นใจเฮาพี่น้อง พี่น้องจ๋าว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้ว พี่น้องอย่าประมาทในชีวิตนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองอย่าให้สายเหมือนเปรียวเพราะว่ามันเอากลับคืนมายากมากเลย มาติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะว่าชีวิตเปรียวจะเป็นยังไงต่อขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนที่เป็นกำลังใจให้เปรียวนะคะดูแลสุขภาพค่ะสวัสดีค่ะ
Like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me.